ดีครับพบกับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เรามาดูพี่หนาวเล่นขี้เปอะกันนะครับเนี่ยฮะอ้าวนั่งสวยจังเลยเอ้านอนแล้วที่นอนแล้วทีนี้นอนแล้วเอ้า เอ้าเอ้า นักเลงโคอีโดยนอนแล้ว โอ้โหโอ้ยเอาหัวไปมุดอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาเอาลุกได้มาเนาะทีนี้ อ้าว เอฟ sleeping sleeping sleep อัก sleep อักลาก <laughs> เด้อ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  เด้อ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  เด้อเด้ออ้าว อ้าว อ้าวอ้าว โอ้โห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  โอ้โห ไปเตรียมนะไปเตรียมอ้อยไปละ
We come here, we look the elephant.
ย่า
Okay, you do by yourself.
มาสปาอาฮะอาฮะ มาสปาอาฮะอาฮะ พี่หนาวนอน สบายใจเลยวันนี้
They do the muddy.
สบายใจเฉิบเลยเนี่ย
They put the
อย่ามาเป่าใส่พ่อเด้อ อย่าเป่าใส่พ่อเด้อ
Revolcando como un gorrino.
อย่ามาเป่าใส่พ่อเด้อ
They get dirty. They put the body. เอาเลยช้างวันเล่นสนุกตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมา
ป๋าอยู่วะ <laughs> ป๋าอยู่ป๋าอยู่
วันนี้มาเป็นเดือนแห่งความรัก
เดือนของรักนะวาเลนไทน์นะ
Esa era una foto que sacamos luego no la.
เดือนแห่งความรักวันนี้เดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักฮัลโหลฮัลโหล โอ้ โอ้โหเอ้าโอ้ เต็มเต็มเลยเนี่ย เอ้า เอ้า เอาละเอ้า นี่ ถ้าความร้อนมาเนี่ยช้างก็เล่นขี้เปอะดี
Yeah.
ว้าว โอ้โห โอ้อะไรเนี่ยอะไรนะท่าอะไรเนี่ย เอ้าเอ้า ท่าอะไรคะเนี่ย โอ้โอ้ยท่าอีอย่างน้อเนี่ย โอ้ยม่วนจังเลยวันนี้ ม่วนจังเลยเว้ย ม่วนอยู่คนเดียวเว้ยพี่หนาวเนี่ย พี่หนาวสุดหล่อ พี่หนาวสุดหล่อได้เนี่ย โอ้โหโอ้โหเอ้าทั้งขี้เปอะทั้งดินมาทีนี้
Ça doit leur faire du bien. Ça doit lui faire du bien.
โอเค
Waouh.
เอาละเอาหนาวเอา หนาวเอา หนาว เอาละเอา เอาหนาวเอา โอ้โหโอ้โห เย้ โอ้โหพี่ปุ๊กเหรอพี่ปุ๊กเหรอ อันนี้พี่ปุ๊กเหรอเนี่ย <laughs> เออไม่นาไม่นา โอเคโอเคเออย่ามาสปาอาฮะอาฮะ <laughs> มาสปาอาฮะอาฮะ หนาว มาสปาอาฮะอาฮะ เอา เอาเอาเอา เอา เอา เอาเอา โอ้โห โอ้โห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 เอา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  โอเค วันนี้น้องช้างเราเล่นโคลนนะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ หรือ ChangFamily 646 @ChangFamily646 โอเค thank you.